วันนี้ผมอยู่กับบ้านในสไตล์ contem นะครับบ้านหลังนี้เนี่ยงบเริ่มต้นนะอยู่ที่ 4 ล้านบาท แต่ว่าถ้าอยากจะรู้ว่าส่วนไหนที่ลูกค้าเพิ่มเติมไปบ้างติดตามในคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ข้อมูลก่อนแล้วกันเขาใช้รหัสแบบ 2BR 24049 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำพื้นที่ใช้สอย 219 ตารางเมตรนะครับหน้ากว้างของเขาอยู่ที่ 12 เมตร ด้านลึกอยู่ที่ 10.5 เมตรนะครับงบเริ่มต้น 4 ล้านเนี่ยเดี๋ยวผมไปเจาะ detail เลยว่าส่วนไหนที่ลูกค้าเพิ่มเติมไปบ้างเดี๋ยวติดตามในคลิปนี้เลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในตัวบ้านของหลังนี้เลยนะครับ เข้ามาแล้วมันจะเป็นโถงโล่งๆ ตรงนี้มันสามารถจัดพื้นที่ที่แบบเป็นพื้นที่นั่งเล่นได้ด้วยนะ หรือว่าลูกค้าอยากไม่เอาพื้นที่นั่งเล่นในโซนของตัวบ้านเลย แล้วก็แยกโซนที่มันแบบ private ขึ้นไปเลยก็คือบริเวณตรงนี้นะครับสามารถปรับเป็นห้องนั่งเล่นได้ ผมว่าดูจากการตกแต่งอ่ะมันจะเหมือนกับว่าด้วยคิ้วที่มันเป็นเส้นสีทองสแตนเลสเนี่ยแล้วก็ไฟที่มันติดอยู่ด้านบนเนี่ยผมว่าตรงนี้น่าจะทำเป็นห้องนั่งเล่นห้องดูหนังห้องสันทนาการอะไรของครอบครัวได้เลยนะครับวัสดุที่ลูกค้าเพิ่มเติมไปเลยก็คือบานเปิดต่างๆพวกนี้ชุดเซ็ตพวกนี้ต่างๆนะครับเขาใช้เป็นของทอเทมคือทอเทมมันก็จะมีวัสดุที่แบบแข็งแรงนะมันจะมีความแน่นอ่ะนี่เห็นไหม เนี่ย แข็งแรงนะเวลาเราสัมผัสไปแข็งแรงมากนะครับส่วนประตูของทางเข้าเนี่ยเขาใช้เป็นแบบบานแขวนด้วย แล้วฝั่งนี้นะครับก็จะมีห้องเก็บของใต้บันไดเนาะตัวประตูนี้ก็อัพเพิ่มนะปกติก็จะเป็นประตูทั่วไปนะแต่นี้เขามีการเล่นแบบระแนงอะไรเพิ่มขึ้นมาตัวมือจับอะไรต่างๆด้วยนะครับส่วนนี้จะใช้เป็นโซนรับประทานอาหารเคาน์เตอร์บาร์อะไรต่างๆ สามารถทำได้นะครับดูจากไฟที่เขาตกแต่งเนาะโซนโต๊ะทานข้าวก็สามารถวางตรงนี้ได้เลย6ที่นั่งวางได้สบายนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นห้องครัว ซึ่งตัวของครัวนี้เขาก็รอติดตั้งเคาน์เตอร์อยู่เราทิ้งระบบน้ำที่เป็นน้ำทิ้งแล้วก็น้ำดีไว้ให้นะครับมีท่อเดินระบบไปหมดละตรงนี้นะครับ2จุดแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบานเปิดนะครับ ตรงนี้เป็นห้องซักผ้านะครับทุกคนเข้ามาแล้วก็เป็นห้องซักผ้าที่เขาทำแยกโซนกันไปเลยก็ใช้งานได้สะดวกมากขึ้นแล้วก็ประตูเนี่ยออกไปซักล้างได้นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ส่วนของห้องน้ำรวมนะครับห้องน้ำตรงนี้งานออกแบบค่อนข้างที่จะสวยผมว่ามันดูสวยเรียบแล้วมันดูหรูด้วยเคาน์เตอร์ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์แบบสำเร็จนะครับมีลิ้นชักเก็บของนะมีอุปกรณ์ที่สามารถวางของได้เลยมีช่องวางแบบเต็มระบบเลยนะครับ เข้ามาก็จะเป็นโซนของโซน shower ลูกค้ายังไม่ได้ติดตั้งที่มันเป็นฉากกั้นอันนี้ลองใช้ดูก่อน ถ้าเรารู้สึกว่าใช้ไปแล้วมันรู้สึกว่าน้ำมันกระเด็นออกไปเยอะเกินไปก็อาจจะทำเป็นกระจก temper ครับส่วนนี้เป็นห้องนอนเล็กนะห้องนอนเล็กที่ไม่ได้มีห้องน้ำในตัวนะครับเราก็ทิ้งระบบไว้ให้หมดแล้วก็คือส่วนของแอร์นะเดินระบบไฟไว้ให้แล้วก็มีจุดสัญญาณที่มันเป็นจุดแลนนะครับตรงนี้เดินระบบไว้ให้เรียบร้อยจุดปลั๊กก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับห้องนี้ก็วางเตียง5ฟุต6ฟุตได้สบายเลยรองรับแขกหรือว่าใช้เป็นห้องของลูกๆก็ได้ที่อยู่ข้างล่างหรือว่าเป็นห้องของผู้สูงอายุที่อยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับทุกคนห้องถัดไปเนี่ยมันจะเป็นบริเวณของชั้น2แล้วนะครับตัวบันไดเนี่ยผมพูดถึงก่อนแล้วกันเนาะบันไดเขาจะใช้เป็นลักษณะคล้ายๆแบบพื้นไม้สำเร็จที่ ปิดผิวตัวคอนกรีตไว้ตัวคอนกรีตของตัวบันไดเนี่ยมันอยู่ด้านในคอนกรีตเสริมเหล็กนะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นพื้นไม้ที่เป็นพื้นไม้ SPC สำเร็จนะครับติดตั้งก็ดูมีความแบบ cozy อบอุ่นตัวราวจับก็จะเป็นแบบงานไม้ด้วยจะเป็นวัสดุที่เป็นโครงสร้างเหล็กนะแล้วก็ top ด้วยราวตรงนี้ที่มันเป็นวัสดุไม้นะครับ พอขึ้นมาแล้วครับเขาจะมีพื้นที่โถงใช้งานนะตรงนี้มันสามารถจัดเป็นพื้นที่ที่แบบเป็นมุมทำงานหรือว่าเป็นอะไรก็ได้ตรงนี้ผมว่าลองติดตั้งผ้าม่านที่เป็นแบบโปร่งแสงดูพอติดตั้งแบบโปร่งแสงมันก็จะทำให้ซอฟแสงจากด้านนอกนะไม่กระจายตัวเข้ามาภายในตัวบ้านมากจนเกินไปผมอยากให้ทุกคนดูประตูที่เป็นลักษณะประตูเข้ามาพร้อมกับชุดมุ้งลวดในตัวที่มันดูแบบใช้งานได้สะดวกมากปกติเนี่ยถ้าเราเห็นว่าถ้ามันเป็นประตูเนาะมันก็จะมีประตูมุ้งลวดก่อนแล้วค่อยเปิดประตูบานนี้ออกไปแต่ตัวนี้ครับ เขาจะเป็นชุดมุ้งลวดในตัวเลยถ้าเราต้องการปิดมุ้งลวดนะเราแค่สไลด์มันลงไป นี่ตรงนี้มันก็จะเป็นกระจกละกระจกใสเลยนะแต่ถ้าต้องการให้มันระบายอากาศอากาศมันโฟลว์ขึ้นเราก็แค่สไลด์มันขึ้นมา นี่แล้วประตูตรงนี้มันจะเดินออกไปบริเวณของที่ระเบียงหน้าบ้านนะครับเอาห้องแรกก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนเล็กห้องนอนเล็กที่มีระเบียงหน้าบ้านนะระเบียงหน้าบ้านติดตั้งกระจก temper นี่เห็นไหมดูดีสวยงามนะครับเข้ากับตัวบ้านด้วยตัววัสดุของเรานี่ก็ดูมีความพรีเมียมด้วยนะตัวพื้นใช้เป็นงาน SPC นะครับพื้นด้านบนเป็น SPC ทั้งหมดเลยเข้ากับตัว ประตูโทนสีอะไรต่างๆเข้ากันหมดเลยนะครับตรงนี้ก็อุปกรณ์ติดตั้งครบหมดแล้วบานเปิดต่างๆก็เป็นของทอเทมนะครับที่ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มไปห้องนี้ก็เป็นห้องพระลูกค้าเลือกทำเป็นห้องพระสามารถจัดเป็นห้องนอนก็ได้หรือว่าจะทำเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้แล้วแต่ดีไซน์ความต้องการของตัวผู้อยู่อาศัยได้เลยนะครับตรงนี้ดูดีมากทำปรับได้หลายรูปแบบอะไรต่างๆใช้งานได้หลายรูปแบบเลยส่วนถัดมานะครับตรงนี้นะก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับถ้าดูจากงานดีไซน์เนี่ยคือการวางฟังก์ชันน่ะมันจะเหมือนกับห้องข้างล่างเมื่อกี้เนาะแต่ว่ามันจะต่างกันแค่เรื่องของตัวสุขภัณฑ์ตัววัสดุต่างๆที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับตู้แขวนบานเปิดต่างๆพวกนี้มันเป็นเคาน์เตอร์นะเก็บของได้ตรงนี้จะมีความเป็นไม้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะดูแบบอบอุ่นมากขึ้นแต่เมื่อกี้มันก็จะดูแบบมินิมอลเนาะตรงนี้ก็เป็นโซนอาบน้ำนะครับมีทิ้งระบบที่เป็นกรอบของเดินระบบไฟที่เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะถ้าลูกค้าจะติดตั้งสามารถติดตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มีทิ้งจุดไฟตรงนี้สามารถใช้กับไดร์เป่าผมได้ด้วยเนาะนี่นะ ห้องนอนสุดท้ายครับ ตรงนี้จะเป็น master bedroom นะ ก็จะมีขนาดพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้น อันนี้คือโซนนอนพักผ่อนนะครับ มีการแบ่งโซนที่เป็นแบบโซนแต่งตัวภายในตัวห้องด้วย ก็คือ walk-in closet เอง ใช้ประตูบานแขวนนะครับทุกคน มีโซนแต่งตัวแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะครับ ตรงนี้ การออกแบบการวางแปลนลักษณะการวางสุขภัณฑ์ต่างๆ เหมือนกับทุกๆ ห้องที่ผ่านมาเลยนะเขาก็จะวางแบบมีเคาน์เตอร์สำเร็จโถสุขภัณฑ์แล้วก็เป็นโซน shower นะครับ แล้วพอติดตั้งเครื่องทำอุ่นทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เลย เราก็ให้ช่างเข้ามาติดตั้งได้ เราทิ้งระบบไฟไว้อยู่แล้วมันจะง่ายต่อการติดตั้งด้วยนะครับ ช่างที่เขาเข้ามาติดตั้งเนี่ยก็จะทำงานง่ายด้วย เพราะว่าระบบไฟต่างๆ มันจะเดินเข้าตัวตู้เบรกเกอร์โดยตรงเลยนะ จบไปแล้วนะครับกับบ้านหลังนี้นะ ถ้าใครสนใจแบบบ้านในสไตล์นี้ หรือว่ากำลังมองหาบริษัทที่รับออกแบบและก่อสร้างเนี่ยสามารถทักเพจบ้านรักทักข้อความมาคุยกันได้เลยนะครับ บ้านหลังนี้รหัสแบบ 2BR 24049 นะครับ ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย 219 ตารางเมตร หน้ากว้างอยู่ที่ 12 เมตร ลึก 10.5 เมตร สนใจแบบบ้าน งานก่อสร้างงาน built-in ภายในตกแต่งภายในทักเพจบ้านรักได้เลย วันนี้ผมกับทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ